สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปกช่อง YouTube กันนะคะ ก็เป็นการทำตกแต่งช่องหน้าปกนะคะ จากคลิปที่แล้ว ที่เราได้สอนการทำอาชีพเสริม ด้วยการอัพคลิปวิดีโอลงบนช่อง YouTube ของเราเพื่อสร้างรายได้ ด้วยการเชื่อมต่อจากบัญชี Google และตอนนี้เราก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ นี้จะเป็นภาพหน้าปกช่อง จากแกลเลอรี่ของ YouTube ค่ะ แต่ตอนนี้เรามีภาพของเราแล้วที่สวยๆนะคะ เราก็อยากจะมาเปลี่ยนรูปภาพนี้นะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปที่รูปปากกานี้ค่ะนะคะ ก็จะเป็นแก้ไขลิงก์แก้ไขหน้าปกช่อง แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ นี่เป็นภาพที่อยู่ที่หน้าช่องเราตอนนี้ค่ะ ถ้าเราจะอัปโหลดภาพใหม่ ก็ไปที่อัปโหลดภาพถ่ายนะคะ ก็กดคลิกเข้าไป ก็จะเห็นว่าเราจะต้องลากรูปภาพมาไว้ที่นี่นะคะ โดยกดคลิกที่ช่องสีฟ้า เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณค่ะ ทีนี้ตรงนี้สำคัญนะคะ เรามาดูว่าเขากำหนดขนาดภาพประจำช่อง และได้แนะนำไว้ที่ 2560 คูณ 1440 ขนาดไฟล์สูงสุด 2 เมกะไบต์ค่ะ ตอนนี้เราจะกลับไปดูการแก้ไขภาพของเรา ลองไปดูซิว่าขนาดภาพที่เราได้เซตที่ไฟล์ไว้น่ะ มันมีขนาดมากน้อยกว่านี้เท่าไหร่ และเราจะปรับแก้ไขรูปภาพเราอย่างไรนะคะ เราก็ไปใช้โปรแกรม Photo Scape ค่ะ นี่เป็นโปรแกรมแก้ไขรูปภาพนะคะ การทำภาพรวมภาพ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆค่ะ ถ้าใครไม่มีโปรแกรมนี้ก็ไปโหลดใช้ที่แอปพลิเคชันนะคะ ก็พิมพ์คำว่า Photo Scape อันนี้เป็นรุ่น V37 ค่ะ แล้วก็ คลิกแก้ไขภาพนะคะ ที่รูปกล้อง สีน้ำเงินนี่ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ทีนี้เราเก็บภาพไว้ ภาพที่ต้องการไว้นะคะ ที่ Documents เราก็ เลือกภาพของเรานะคะ เลือกภาพของเราว่าเราจะเอาภาพไหนมาเป็นหน้าปกช่อง ที่เราถ่ายมา สวยๆนะคะ หรือก็ไป Copy จากในตามหน้าเว็บรูปภาพสวยๆมาไว้ที่ไฟล์ของเรานี้นะคะ นี้เราได้ ภาพสวยๆนี้แล้วค่ะ เราก็คลิกเข้าไปเปิดดูภาพ ค่ะ ภาพก็จะแสดงออกมา ทีนี้เรามาดูขนาดภาพกันนะคะ นี่ขนาดภาพถ่ายตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ 2786 คูณ 1686 2786 ซึ่งมันเกินนะคะ เกินที่เมื่อสักครู่ที่เราดูจาก ที่เขากำหนดไว้ที่ช่อง YouTube อะค่ะ เขากำหนดไว้แค่ 2560 คูณ 1440 นะคะ เราก็มา ย่อขยาย ภาพกันนะคะ ตรง ช่องด้านล่างนี้นะคะ คำว่าย่อขยาย คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมีหน้าป๊อปอัพขึ้นมา ให้เราใส่ความกว้างของรูปและความสูงของรูปนะคะ แล้วก็ เอาถูกออกก่อนค่ะ ที่เครื่องหมายถูกนะคะ ออกไป เราจะได้พิมพ์เข้าไป พิมพ์ตัวเลขเข้าไปนะคะ 2560 ความสูงพิกเซล 1440 ตามที่ ช่อง YouTube เขากำหนดไว้นะคะ แล้วก็กดตกลง เราก็จะได้ขนาดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาพถ่าย 2560 คูณ 1440 พิกเซลค่ะ แต่ตอนนี้ ยังไม่สมบูรณ์ เรา อยากจะใส่ ข้อความอะไรบนปกช่องของเรานะคะ ตอนนี้มีแต่รูปภาพ เราก็ ไปเพิ่ม คลิกไปที่เพิ่มวัตถุค่ะ เพิ่มตัวอักษรนะคะ ตรงด้านล่างนี้นะคะ คำว่า เพิ่มตัวอักษรคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปที่ เครื่องหมายที่เป็นตัว T นี้นะคะ ก็เป็นเครื่องหมายของตัวอักษรคลิกเข้าไป ก็จะมี นี่ค่ะหน้าต่าง pop up ขึ้นมาว่าตัวอักษร แล้วก็มานี่เป็นช่องให้เราพิมพ์นะคะ พิมพ์ข้อความลงไป เราก็ พิมพ์ให้มันตรงกับ ชื่อช่องของเรานะคะ FeYa สอนงานเสริม ค่ะ ทีนี้มาดูตัว อักษรว่าเราชอบไหมแบบนี้ ถ้าเรายังไม่ถูกใจเราก็มาเลือก แบบตัวอักษรกันค่ะ ก็คลิกที่สามเหลี่ยม เล็กๆสีดำนี้นะคะ คลิก ดูลงไปว่า เราจะเอาแบบไหน แบบนี้ดีไหม ถ้าแบบเดิม แบบนี้ล่ะ ยังไม่ สวย แบบลายลาติน โอเคไหม ถ้ายังไม่พอใจ เลือกไป หมดแล้วก็ กลับขึ้นไปก็ได้ กลับขึ้นไปด้านดูด้านบน อันนี้ล่ะคะ สวยไหม ก็สวยอีกแบบนึง ยังที่ ลายลาติน นี่ก็เป็นสวยอีกแบบเป็นรูปดาว ตกลงเราอันนี้นะคะ แล้วก็ตั้งค่า ขนาดตัวอักษรค่ะ ตัวนี้ก็ตั้งค่า 100 ไปเลยนะคะ สีเราจะเอาสีนี้ไหม สีทองกับขาว นี่เป็นสีทองนะคะ ถ้าเรายังไม่ ถ้าเราจะเอาสีตัวอักษรเนี่ยค่ะ เป็นสีทอง แล้วเส้นรอบของตัวอักษรใช่ไหม ถ้าคลิกใช้ก็คลิกถูกนะคะ ใช้ ตอนนี้มันเป็นสีขาวอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เปลี่ยน จะเอาสีลาย คลิกเข้าไป เอาสีฟ้าไหม โอเคไหมคะ ถ้ายังไม่โอ เอาสีอื่นไหม สีเขียว โอเคไหม สีเหลืองล่ะ ก็ปิดไป น้ำเงินเข้ม สวยไหม มืดไปนะคะ คลิกไปไล่ๆดูสี สีฟ้า โอเค สีฟ้าทอง ก็เข้าท่าทีนี้มาเพิ่มความหนา ความหนาของเส้นรอบ ว่าเราต้องการขนาดไหน ให้มันเด่นๆนะคะ ถ้าเราต้องการขนาดนี้แล้วสีทอง มันเข้มไปไหม ถ้าเข้มไปก็ปรับตรง more color นะคะ เอาให้มัน สวยๆค่ะ สีสัน นี่ก็จืดชืด ทอง ถ้าเอาทองแบบไหน มีหลายแบบนะคะ เนี่ย ทองสว่าง สว่างออกเขียว สว่างออกแดง ก็เลือก สว่างออกแดงนี่ก็สวยดีนะคะ ก็จะเข้มขนาดไหน นี่ก็สวยดี ทองทองมืดๆหน่อย ก็ขยับไปตามสี ถ้าเราเลือกได้เราก็กดโอเค ก็ได้สีนี้ ถูกใจแล้วก็กดคลิกตกลงข้างบนนะคะ มุมข้างบน ตกลงเสร็จ ดูมันใหญ่เกินไปเราก็มาลดขนาด ลดขนาด ให้มันพอดีพอดีค่ะ ปรับตรงลูกศรเลื่อนไปมาซ้ายขวา ได้นะคะ ปรับไป ดูช่องให้มันสวยงาม ซ้ายขวา พอดีหรือยัง มันเกินขอบไปนิดหนึ่ง ขยับลง โอเคได้ไหม เลื่อนนิด โอเคได้แล้วค่ะ จะแยกออกมาเห็น นี้ข้อความตัวอักษร บนรูป เราได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปกดบันทึกนะคะ เห็นไหมคะ มุมล่าง ตรงหน้าโปรแกรมเนี่ยค่ะ มีบันทึกนะคะ ล่างด้านขวามือ ก็กดบันทึกไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะบันทึกหรือบันทึกในโฟลเดอร์ หรือบันทึกเป็น นี่เราบันทึกเป็นนะคะ เราบันทึกเป็น เรียบร้อยแล้ว จะบันทึกไปที่ไหน กำลังโหลดอยู่ค่ะ ไปที่ Document เหมือนเดิม แล้วก็ พิมพ์เขียนอะไร ชื่อ ไฟล์เนมไป ชื่อไฟล์ไปนะคะ พอดีถ้าเรามีรูปภาพเยอะๆ มันก็จะสับสน เราก็ใส่ชื่อไฟล์เนมลงไป ก็เซฟนะคะ กดเซฟ นี้เซฟเรียบร้อยแล้ว เรา เก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วก็มาที่ การอัปโหลดรูปภาพถ่ายนะคะ ภาพหน้าปกในช่อง YouTube ลากรูปภาพมาที่นี่นะคะ ก็เลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณ ตรงช่องสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีฟ้านะคะ ก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ ไปเลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ กดเข้าไปเลย Document หาดูสิคะ เจอแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เลือก แล้วก็รอรังอัปโหลด ถ้า ภาพของเราขนาดเล็กไปหรือใหญ่ไป เขาก็จะแสดงมานะคะ แต่ถ้า ให้เราทราบว่า มันอัปโหลดไม่ได้ แต่ตอนนี้อัปโหลดได้ก็จะแสดงเป็น ภาพที่เราอัปโหลดขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่จะเป็น หน้าเดสก์ออกมาอย่างนี้ หน้าทีวี ภาพก็จะออกมาอย่างนี้ ภาพช่อง YouTube จากโทรศัพท์มือถือก็จะออกแบบนี้ ทีนี้เราก็มาปรับการครอบตัดหน่อยนึงค่ะ จากหน้าเดสก์ท็อปนะคะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ได้ภาพทั้งหมดนี้ค่ะ เราจะ ได้ภาพช่อง YouTube เล็กๆ แคบๆ อยู่ตรงจุดศูนย์กลางภาพเนี่ยค่ะ ว่าเราโอเคไหม เราสามารถขยับ เลื่อนเปลี่ยนแปลง ซ้าย ขวาได้นะคะ เราจะเอาตรงไหน แต่มันก็ได้เล็กๆแคบๆ ก็ลองปรับดู ถ้าโอเคเราจะเอา ขนาด ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ ค่ะด้านล่าง ตรงเลือกที่ปุ่มสีฟ้า ด้านล่างซ้ายมือนะคะกดเลือกลงไปเลยค่ะ กำลังบันทึกค่ะ มาแล้วค่ะ FeYa สอนงานเสริม สีตัวอักษรเข้มข้น ไว้ถ้าวันหลังเราอยากจะเปลี่ยนตัวอักษรเราก็กลับไปทำที่เดิมได้นะคะจากที่สอนไว้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ การสอน วิธีทำปกช่อง YouTube ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเอาไป ทำ ปกช่อง YouTube กันได้ สวยๆ เพื่อจะโปรโมทช่องของเราค่ะ จะได้มี คนเข้ามาดูเยอะๆ จะได้มีรายได้เสริมกันนะคะ คลิป วิธีทำปกช่อง YouTube ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ